สวัสดีครับผมวันนี้วันที่6มกราคมปี2567นะครับผมก็มีข้อมูลสำคัญนะครับที่อยากจะมาอัปเดตนะจากทางด้านของประกันสังคมประจำปี2567นี้นะครับข่าวดีครับประกันสังคมมาตาา33นะยังไม่เก็บเงินสมทบกองทุนเพิ่มนะครับอ่ะนะฮะเรามาดูกันนิดหนึ่งก็เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของการที่จะมีการเก็บ ในเรื่องของนะครับประกันสังคมนะที่ผู้อยู่ในระบบม .33 นะครับที่จะมีเก็บเพิ่มนะฮะแต่ว่านะในส่วนของปีนี้นะครับข้อมูลทางด้านของประกันสังคมเนี่ยยังไม่เก็บเงินสมทบเพิ่มนะอันนี้ย้ําแล้วก็ยืนยันกันนะครับรองโฆษกรัฐบาลนะครับยืนยันผู้ประกันตนมาตรา3ายังไม่มีการเก็บเงินสมทบกองทุนเพิ่มจาก750บาท เป็น875บาทต่อเดือนตามที่เป็นข่าวนะครับก่อนหน้านี้นะครับนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่ปรากฏข่าวสารเรื่องสำนักงานประกันสังคมเตรียมเก็บเพิ่มจาก750บาทเป็น875บาทต่อเดือนเริ่ม1มกราคมปี67นั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเนื่องจากปัจจุบันครับสำนักงานประกันสังคมยังคงจัดเก็บเงินสมทบกองทุนประกันสังคมในอัตราร้อยละ5จากฐานคำนวณค่าจ้างไม่เกิน1 5 0 0 0บาทนะครับโดยจะเป็นเงินไม่เกิน750บาท ไม่มีการปรับเป็น875บาทต่อเดือนตามที่กล่าวอ้างนะครับและขอความร่วมมือนะครับไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องสื่อสารออนไลน์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือติดต่อสายด่วน1506 นายคารมย้ำนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปนะครับแล้วก็เน้นย้ําให้กับสมาชิททุกท่านที่อยู่ในระบบการสงังคมมาตตาสามสนั่นคือทํางานอยู่ในโรงงานที่มีนายจ้างเนี่ยรับทราบนะครับว่าปี2,567ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับผมปีนี้ยังไม่ได้มีการนะครับขยับหรือเก็บเงินสมทบกองทุนเพิ่มเติม ที่หลายท่านนะครับติดตามเนาะแล้วก็มีกระแสะข่าวต่างๆนะครับผมก็ยังเก็บอยู่ที่750บาทนะครับผมนะซึ่งก็คิด5%จากฐานค่าจ้างไม่เกิน15,000บาทตามที่เคยเก็บมาทุกๆปีนะครับผมนะก็ยังไม่ใช่ตัวเลข875บาทอันนี้เน้นย้ำกันนะครับผมก็อัปเดตกันสั้นๆในวันนี้ให้กับทุกท่าน ได้รับทราบข้อมูลนะครับผมขอบคุณมากสําหรับการติดตามข้อมูลครับแล้วก็เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์มีข่าวสารใดที่จะทําให้ท่านได้รับสิทธิประโยชน์สําคัญนะครับก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวไม่กลับมาพูดคุยอัปเดตกันอย่างต่อเน,นื่องแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ you <music>